เป็นฝีมือคนไทยนั่นเองนั่นคือแรงโร สวัสดีครับผมยกดอที่ยอสุดบาทกันถ่ายมาห้องร้อยสวัสดีพี่สาวทุก ซึ่งวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมแบบชอบมากๆและที่สำคัญคือเป็นฝีมือคนไทยนั่นเองนั่นคือแรงชาวคนละงาคุเระของเรานั่นเองโอ้โหตัวใหญ่มากมาเรามาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่านะครับผมโอ้โหเป็นไงทุกคนครับสวยไหมก็อยู่ได้ในระดับหนึ่งนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยนะครับก็เป็นงานเรซินนะครับผมเป็นงานปั้นจากฝีมือคนไทยเรานั่นเองไม่มีค่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีอะไรเลยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบปั้นเองแล้วก็มาขายเองนะครับผมไปเจอมาที่สะพานเหล็กนะครับผมงานนี้งานปั้นฉากนี้ก็เหมาะกับการที่คนที่มี SD นะครับตัวเล็กๆหรือว่างานพวก WCF เอามาตั้งโชว์ไว้ก็ได้ครับไม่เสียหายมันก็เป็นงานฉากที่พอดิบพอดีไม่ได้ดูใหญ่เวอร์อลังการนะครับขนาดของมันกี่เซนวะวัดจากซึนาเดะแล้วกันนะปึ๊บ นี่ครับผมประมาณสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 29 เราตีเป็น 30 เซนเลยครับหลังจากฐานนะครับผมจากฐานขึ้นมานะครับประมาณ 30-29 เซนนะครับผมน้ำหนักประมาณ 3 โลไม่หนักมากยกได้เบาอยู่เลยเบาอยู่นะมาดูด้านใต้นะครับเป็นไงนี่ข้างใต้มันเหมือนเป็นวัสดุเดียวกันปะหรือเป็นพลาสติกก็ไม่รู้นะฟังเสียง พลาสติกปะหมดตรงนี้ก็จะเป็นฐานเป็นพลาสติกนะครับผมส่วนตัวปั้นเนี่ยเห็นที่ร้านเขาบอกว่ามันเป็นเรซินนะครับเรามาดูรอบๆกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดรอบๆให้ดูนะครับเรามาลงรายละเอียด detail ดีกว่าครับผมงานนี้ครับผมโอ้โหผมในความที่แบบเราดูด้วยสายตาหรือว่าการดูจ้องไกลๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ละเอียดเยอะมากมายนะครับผมในส่วนของงานตรงนี้นะครับผมที่ผมยังติดใจแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นคะแนนที่ติดลบอยู่ก็คือตรงส่วนของหญ้านะครับผมเก่าๆหน่อยมีหญ้าเกาะๆขึ้นมานิดนึงส่วนเขียวๆที่เป็นส่วนต้นไม้นี่คือยังไม่เนียนมากๆเลยเอาเรื่องทุกคนน่าจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับผมส่วนใบหน้าของพวกเหล่าโฮคังเงะต่างๆเนี่ยดูจากรูปทรงแล้วก็ยังโอเคนะหน้าตาก็ไม่ได้ดูแบบน่าเกลียดหรือว่าผิดเพี้ยนหรือว่าเพราะว่ามันเป็นหน้าผาหรือว่าเป็น detail ที่มันเป็นหินมันก็เลยดูปั้นออกมาแบบว่าไม่ต้องใส่รายละเอียดอะไรได้มากมันก็เลยมีความแบบขยุกขยิกแบบขรุขระมั่งเหมือนแบบอารมณ์แบบคล้ายๆหินนิดนึงนะครับผมงานนี้ถ้าผมให้เพิ่มเติมก็เพิ่มนารูโตะไปด้วยเลยนะอีก6คนนะคาคาชิและนารูโตะไปด้วยนะเป็น7นะแผงมันก็จะยาวมากขึ้นส่วนตัวตั้งฐานเนี่ยเขาก็จัดฐานมาให้เป็นแบบว่าตั้ง SD โดยเฉพาะเลยตัวเล็กๆก็ได้ถ้าตัวใหญ่เนี่ยอาจจะตั้งได้ไม่เยอะนะมันตั้งได้ก็แค่แบบไม่กี่ตัวนะถ้าเป็นเหมาะกับตัวเล็กๆตัวจิ๋วๆตั้งได้เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่ให้มาอีกชิ้นหนึ่งก็คือนี่เป็นห้องทำงานของโฮคาเงะนะครับผมซึ่งก็จะตั้งอยู่ตรงกลางตรงนี้เห็นปะทุกคนนี่เสียบเข้าไปตรงนี้ก็จะครบ detail รายละเอียดของมันเพิ่มเข้ามาขึ้นไปอีกนะครับน้ำหนักเบาครับงานนี้น้ำหนักเบาแถมราคาอยู่ที่ 2,500 บาทหรือ 3,000 เป็นราคาที่ต้องใช้ส่งนะแต่ค่าราคาหน้าร้านก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 2,700 นะครับผมถ้าสนใจก็สั่งผ่าน Yokudo Figure Store ได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าเราจะเอางานพวกตัวเล็กๆพวกนี้นี่ผมมีมาแล้วผมเตรียมมาแล้วเป็นงานของผมเองโอ้โหใส่ถุงนี่ดูราคาหมดราคากันเลย ที่จริงผมเอาตั้งไว้แล้วแหละแต่ว่าผมอยากเอามาโชว์ว่าเราจะจัดเรียงยังไงให้มันดูแบบสวยงามถ้าเราเพิ่มตัวละครไปเนี่ยให้มันเกาะนู่นเกาะนี่นะก็จะสวยงามมากขึ้นเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่าว่าตัวละครไหนอยู่ไหนบ้างเดี๋ยวให้บีที่รักมาช่วยจับหน่อยเร็วเอาตรงไหนไหนบ้างเร็วมาช่วยหน่อยมันเยอะ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยทุกคนเป็นไงโอ้โหเป็นไงเซตตัวจิ๋วกับฉากโฮคงเงะของเราเป็นไงโอ้โหมันเต็มได้มาพอเต็มแล้วเติมแต่ว่ามันดูสวยขึ้นมาเลยแล้วแบบดูแบบตัวละครให้มันแบบมีที่อยู่ของมันนะครับมันจะดูแบบไม่โล่งแบบตั้งอยู่ในตู้เฉยๆแบบมีฉากอะไรก็เกาะแกะกันไปถ้าให้ดีจริงๆนะฮะตั้งเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยอย่างเช่นข้างล่างจัดเลยเซตแสงอุตสาหอันนี้ผมมีไม่ครบเซตผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ครบเซตอะตั้งมั่วไปก่อนแต่ถ้าใครมีครบเซตนะครับก็ซื้อฉากอันนี้ไปตั้งประดับได้แล้วก็ตั้งให้มันเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นเรื่องเป็นราวเลยฮะโคโนฮะอยู่ข้างบนนี่อาจจะเป็นอย่างนี้แบบ ทีม7อยู่ข้างบนนั่งห้อยหัวอยู่นี่ซากุระมองซาสึเกะกินแอปเปิลเขินนี่รุ่นสี่ถ้าใครมีโฮคาเงะครบก็ตั้งตามหัวไปเลยก็ได้นะครับผมสร้าง story ให้มันนะครับสร้างฉากให้มันสร้างพอให้มันนะครับโมเดลของคุณก็จะดูดีแล้วดูแบบทรงพลังขึ้นไปอีกดูเท่ขึ้นไปอีกนะครับผมอีกหนึ่งระดับไปเลยนะครับผมมาดูรอบๆเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรอบๆนะครับปุ๊บโอ้โห ไงล่ะให้ดูรอบๆของงานนี้นะครับผมพอมันมีแบบตัวละครขึ้นมาแบบโยเยอะเยอะแยะมากมายเนี่ยดูแบบดูเท่ขึ้นมาทันทีฮะอันนี้คือแบบรีบๆจัดเลยนะฮะยังไม่ได้แบบจัดอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะว่าเฮ้ยใครอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับผมแล้วดูนะครับมันก็เพิ่มแบบพ็อปให้ตัวละครได้ดีมากๆเลยทีเดียวผมว่ามันเหมาะกับงานที่เป็นเซต SD แล้วก็ตัวเล็กๆมากๆเลยนะครับผมมันเหมาะมากๆให้แบบตุ๊กตุ่นของเราเนี่ย <laughs> ตุ๊กตุ่นให้ตัวโมเดลของเราเนี่ยมีที่อยู่อาศัยแล้วก็ฉากดูอลังการเพิ่มมากๆขึ้นเขาเรียกว่า up level ในการเล่นโมเดลนั่นเองนะครับผมและสำหรับใครที่ชอบงานแบบนี้นะครับชอบนารูโตะหรือว่าคนที่อยากจะสะสมนารูโตะพูดคุยข่าวสารโมเดลหรือว่าพูดคุยเรื่องอื่นต่างๆก็ทักเข้ามาในแชทเพจ Yokudo Figure Store ได้นะครับผมใครถ้าสนใจสินค้าชิ้นไหนนารูโตะวันพีชหรือว่างานอนิเมะต่างๆนะครับผมอยากจะให้เราหาแบบไหนชอบแบบไหนงานเรซินแบบไหนนะครับลองมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมที่ Yokudo Figure Store ครับท่อง Yokudo Figure Store ครับผม Yokudo Figure Store ครับ Yokudo Figure Store ครับผมและถ้าใครสนใจงานฉากแบบนี้ก็สั่งผ่าน Yokudo Figure Store ได้เช่นกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้กดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปกับฉากโฮคาเงะและนารูโตะ SD จิ๋วกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ